สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้อง ใครยังไม่ได้ add ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอดมาได้นะคะ พี่น้อง ตัวดีนะคะ นะคะ แนวทางธูปนะคะ แตกทุกวันนะจ๊ะ แนวทางธูปแค่สามตัวเลขเองนะคะ แต่ก็จับไขว้จับไปจับมาสามตัวเลขก็เข้าเนาะพี่น้อง แอดมินไม่ได้เอาตัวเก่ามาสรุปนะคะ เพราะว่าลืมไว้ที่ห้องพักนะคะ อันนี้ก็ออกมาทำงานแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เพิ่งอัดคลิปกี่โมงพี่น้องบ่ายสองนะคะทำงานเนาะทำงานจนไม่ได้อัดคลิปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีหก มีเก้า มีสาม มีศูนย์ มีสี่นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สี่นะคะ สี่กับห้านะคะ เราก็มาเจาะสี่กันนะคะ ก็จะมีสี่หก สี่หก สี่เก้านะคะ จะมีสี่หก สี่เก้านะคะ พี่น้อง สี่หก สี่เก้านะคะ ก็จะเป็น ห้าสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สามสองนะคะ เจ็ดสี่นะคะ ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหกนะคะ พี่น้อง ศูนย์สามเนาะ ก็ศูนย์สองไปด้วยนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็สามสองนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่นะคะ สองสอง หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ ตัว อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้คำไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า